พลังหมัดต่อยเจ้าโกโกวาโอ้โห ค้อนเทพเจ้าโอ้โหช็อตเข้าไปจึ้งโอ้ยถึงกับเห็นกระดูกภายในเลยโอ้ยหน้าอกแตกเข้าหน้ามันโอ้ยโอ้โหหัวแหกหัวแตกแน่นอนอือหือเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Giant Crush รวมอาวุธฉีกเนื้อมอนเตอร์นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้อาวุธอันหลากหลายนะครับในการบดขยี้พวกมอนเตอร์ทั้งหลายเอาให้ผิวหนังกระจุยกันไปเลยนะเห็นกระดูกเห็นซี่โครงอะไรแบบนี้เลยแม่ก็เรียกว่าเป็นเกมที่ดูน่าสนุกแล้วก็น่าจะสะใจนิดๆด้วยนะในการกำจัดพวกมอนเตอร์พวกนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในร่างกายของเจ้ามอนเตอร์พวกนี้จะมีกระดูกหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการฉีกมอนเตอร์ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ round one start กันเลยเพื่อนนี่วิธีการเล่นก็คือการกดนี่เพื่อทำการโจมตีมันอุ้ยดูสินี่มันโอ้โหยังกับเผ่าพันธุ์ฮักกี้อ่ายิงเข้าไปยิงหน้าอกมันโอ้โหเห็นซี่โครงแล้วเพื่อนเฮ้ยอาวุธใหม่อย่างนั้นล่ะนี่พลังหมัดครับผมมาสวมใส่แล้วก็กด Tab อืมต่อยมอนเตอร์ต่อยพุงมันโอ้โห โอ้ยอุ้ยจุกเหลือเกินอ้าวพุงจะแตกเออเฮ้ยเห็นเชือกด้านใน นี่ต่อยหน้าโอ้โหหน้ายุบว้า ได้เงินมาหนึ่งร้อยเก้าสิบอุ้ยอาวุธใหม่โอ้โหมีปืนแล้วก็ด้านขวาเหมือนจะเป็นเพนบอลนี่เอาปืนธรรมดามาก่อนเราจะต้องฉีกแขนของเจ้ามา monster ตัวเขียวตัวนี้เฮ้ยอุ้ยเล็บหลุดอู้ได้กุญแจด้วยมาฉีกแขนอีกข้างนึงเฮ้ยนี่ฉีกหัวดีกว่าอ้าวอุ้ยกะโหลกร้าวดูสิ <laughs> ต่อไปก็ต้องฉีกขามันเนี่ยผมไม่ต้องมีเดินกันแล้วฝ่าเท้าด้วยเออเท้าหลุดโอ้โห แม่นึกว่าเป็นกระดูกที่แท้ก็เป็นเหมือนเชือกอะไรก็ไม่รู้ยิงมันให้ตายเฮ้ยนัดสุดท้ายเออ อุ้ยมีการแบบว่าไขกุญแจ ลองดูสิเดี๋ยวต้องมาหาชิ้นส่วนเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมเอาละเพื่อนตอนนี้ก็โอ้โห มีแบบอาวุธอะไรเอ่ยด้านขวาอืมรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถปลดล็อกมอนเตอร์ตัวใหม่ได้ไปดีสี่ร้อยกว่า แล้วก็ยังมีเจ้าโอ้โหสลามลิกนี่เจ้าโกโกวา แล้วก็โอ้โหสิงโตเป็นหุ่นตัวตลกแล้วก็มีเจ้าอุ้ยเหมือนคิงคองแต่หน้าตาแปลกๆเอาตัวนี้ก่อนละกันเฮ้ยเปลี่ยนอาวุธใหม่โอ้โหใช้ปืนก่อนขอดูภายในร่างกายของนายหน่อยสินี่ยิงให้มันทะลุเอ้าหูยพุงแตกเฮ้ยด้านในเป็นโครงกระดูกนี่เราจะทำลายแบบว่าพุงด้านนี้โอ้โห ใส่ทะลักไปดิขอดูภายในแขนหน่อยนะเพื่อนอืมเออยิงแบบโอ้โห เหมือนเป็นกระดูกรากไม้เฮ้ยดูหัวมันอือหือน่าสงสารโอ้โหเป็นฟักทองนี่หว่าเปลี่ยนเป็นหมัดก่อนเพื่อนมาอาวุธนี่ปั๊บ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 โอ้โหพุงแบบว่าทะลักเออพุงทะลุ <laughs> นี่โอ้โห ขาเป็นรู มาต่อยให้เป็นบั๊กเออ หืมบั๊กสีสีปลดล็อกเพิ่มเติมเฮ้ยได้มาแบบว่าหมุนให้กลายเป็นค้อนเพื่อนอ๋อนี่ไง เออสมบูรณ์หรือยังได้แล้วเพื่อนโอ้โหโถส้วมลองใช้ดูสิโอ้โห หนังติ๊กยิงแบบว่าโถส้วมเฮ้ยบงเข้าไปโอ้ยสะเทือนหน้าแตกอือหือนี่โอ้โหปากแหกไปแล้วเพื่อนแล้วก็อืมเอาลูกตาอีกฝั่งนึงมาเอาให้หลุดเฮ้ยตาหลุดสักทีสิเฮ้ยอ่าโอ้โหเมื่อไหร่ตาจะแตกอืมตาหลุดไปแล้วต่อไปก็เข้าพุงไปโอ้โหพุงแตกพุงแตกจ้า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 อือยิงรัวปิ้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 วเฮ้ยอ่าเออเรียบร้อยอู้นี่มันอะไรเอ่ยเอ๊ะเหมือนจะเป็นปืนใช่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอู้ปลดล็อกตัวใหม่แล้วเพื่อนคราวนี้เราจะไปที่โอ้โหเจ้าสลามลิกมาปลดล็อกไปก่อนแล้วก็คราวนี้ขอใช้เป็นอาวุธนี่ค้อนเทพสายฟ้าพลังค้อนเทพเจ้าโอ้โหช็อตเข้าไปจึ้งโอ้ยถึงกับเห็นกระดูกภายในเลยโอ้ยหน้าอกแตกมาต่อไปก็แขนข้างนี้อืมเอาหัวไหล่มันออกอีกข้างนึงโอ้ยเรียบร้อยพุงแตกไปด้วยเออเอออืมโอ้ยน่าเครียดตายซะนี่แน่หัวไหล่จะแตกเมื่อไหร่อุ้ยนี่ตีมือว้าวมือขาดต่อไปก็พลังหมัดเขียวอัดหน้ามันหน่อยอืมเอาดีหน้าสั่น <laughs> โอ้ยเด้งดึงหน้าจะแหกเมื่อไหร่เออเอออืมนี่อย่าเพิ่งตายก่อนนะเพื่อนยังไม่เห็นหน้ามันโอ้โหหัวขาดเออใกล้จะได้เหมือนจะเป็นปืน shotgun แล้วนะนี่โอ้โหได้เป็นปืน shotgun ตอนนี้ก็ขอลองใช้ปืนเพนบอลกันบ้างสิมาแล้วจ้าโอ้โหยิงปืนเพนบอลโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่เอาหน้ามันให้แหกก่อน <laughs> โอ้โหตาปูดตาเครียดเอออุ้ยปากหลุดต่อไปก็ปืนที่ปลดล็อกมาใหม่เมื่อกี้นี่ปืน shotgun โอ้โหอาวุธเยอะเหมือนกันนะเกมนี้มายิงขามันหน่อยปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โหนี่ผมขาขาดอืมฝ่าเท้าด้วยนี่ฉีกกระชากโอ้โห นี่แล้วก็เอาแขนอีกข้างนึงเออสะบัดอืมหัวไหล่ นี่ผมปึ๊ดปึ๊ดโอ้ย ไหล่ฉีกนี่ต่อไปเป็นพุงโอ้โหดูสิสภาพนี่ดูไม่จืดเรียกได้ว่าแม่แทบจะตายกันแล้วนะนี่อุ้ยฉีกหน้าอกอ้าวไปเออ อืมกำลังจะปลดล็อกอุ้ยอาวุธปลาปักเป้า นี่เจ้าโกโกวา โอ้โหมีแบบว่าให้ลองปลาไข่ มาละจ้าดีดไข่ใส่หัวเจ้าโกโกวาโอ้ยเฮ้ยเราจะเห็นโอ้มีแบบว่าเหมือนโครงกระดูกหุ่นยนต์อยู่ด้านในเพราะว่าเจ้านี่มันเป็นหุ่นใช่ไหมเอ่ยนี่ว้าวหน้าแตกไปแล้วอืมแต่ว่าใช้ไข่นี่ไม่ค่อยสะใจเลยนะมาพลังหมัดต่อยเจ้าโกโกวาโอ้โหโอ้ย หน้าอกทะลุไปดิเออนี่ครับผมรัวหมัดอ่าโจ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 โอ้ยแตกไปแล้วต่อไปก็ส่วนนี้อือหือตรงพุงอุ้ยเจ้าตุ๊กตาพุงขาดปืนช็อตกันมาแล้วจ้าปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โห ตัวโยกโอ้ยอย่างกระเต้นนี่ต่อไปก็ส่วนหัวมันจึ๊บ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 เออโอ้ยโครงกระดูกของหุ่นยนต์ขอฉีกกระชากขาของเธอหน่อยสิปั๊บปั๊บปั๊บอืมยิงทีแบบกระจายอ้าว โอ้ยขาฉีกน่าสงสารบอลหิมะอือหือยังไงวะเนี่ยอุ้ยโอ้โห เราสามารถ <laughs> เลือกว่าจะโยนไปที่จุดไหนนี่โอ้ยเข้าหัวอ่าเข้าหน้าไปดิโป๊ะอืมหัวแตกหัวโยกหัวหยุ่นโอ้โหรู้สึกว่าแม่ค่อนข้างจะเบาเหมือนกันนะฟับฟับอ๋อเลือกความรุนแรงในการปาได้ครับผมจ้าจ้าเรื่อยๆอืมรับรองว่าต้องหัวแตกหัวฉีกนี่ไงเออต่อไปก็มาเบาๆเข้าที่ท้องครับผมโป๊ะโป๊ะอุ้ยแค่บอลหิมะก็อืมรุนแรงได้ครับผมมาช็อตสุดท้ายโอ้โหสะเทือนโอ้ยคอโยกเฮ้ยชึบนี่ปักเป้าตอนนี้ก็ขอลองดูเจ้าอาวุธเพนกวินหน่อยสิมายิงเพนกวินโอ้ยขนกระจายเอาไม่ใช่เพนกวินนี่หว่ามันเป็นนกอืมแม่โดนนกยิงหน้าสั่นขนกระจุยโอ้ยปากหายครับผมดูฝ่าเท้าหน่อยสินี่สะดุ้งสะเทือนแบบ รุนแรงเหลือเกินสำหรับอาวุธชิ้นนี้ เออขาดไปแล้วอืมอยากจะเห็นทั้งตัวเลยนะน่าเสียดายเอาสะโพกมันให้ขาดก่อนเฮ้ยเร็วๆขาดไปดิโป๊ะ อีกทีเดียวอุ้ยอีกนัดหนึ่งไม่ขาดเออขาดแล้วต่อไปก็หัวไหล่ นี่ไม่ต้องมีหรอกมือจู้ โอ้ยจู้เอ้ยไม่โดนอย่าโป๊ะอ่าเรียบร้อยแขนขาดเออาวุธที่ปลดล็อกมาเมื่อกี้นี่เจ้าปักเป้ามาปักเป้าปาไป บึ้มโอ้โหโดนพิษ <laughs> แม่รู้สึกว่าปักเป้านี่อือหือไม่ค่อยแรงอะไรเท่าไหร่นะฟิวตายสินั่นแหละอือหัวแตกเฮ้ยจุ๊บโปเออ ตายซะเจ้าโกโกวาอืมอยากจะปลดตัวนี้ต้องโอ้โหต้องหาเงินเพิ่มแป๊บหนึ่งปลดล็อกแล้วจ้าคราวนี้ก็จะเหลือศัตรูอีกประมาณแค่อืมอีกสองตัวส่วนอาวุธอยากจะได้ปืนกลดูโฆษณาสักสองทีมาคราวนี้ก็ปืนกล กับเจ้าหูยหุ่นตัวนี้เฮ้ยมาแล้วปืนกลกับเจ้าหูยหุ่นสิงโตปะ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  มาขอดูเครื่องในแกหน่อยโอ้โหโอ้โหแตกยากเออเรียบร้อยซี่โครงหัวกะโหลกก็น่าสนใจนี่จะยิงให้ตัวโยกไปทั้งตัวเลยนะนี่ผมปับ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  เฮ้ยด้านในอ๋อเป็นหน้าตาแบบนี้โอ้โหดเอาเรื่องนี่หว่าแม่คล้ายๆแบบอืม Five Nights at Freddy's เจ้าจิ้งจอกโอ้ดูหัวกะโหลกมาต่อไปก็ต้นขาจะเลาะให้หมดปั๊บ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 เอออุ้ยเป็นส่วนๆเป็นชิ้นๆดูสิแม่ถอดเกราะออกปุ๊บตัวบางนิดเดียวเออ ว้ายบักโคตรฮาแล้วเมื่อกี้อุกกาบาตเลยล่ะมาอุกกาบาตโอ้โห เข้าหน้ามันอุ้ยโอ้โห หัวแหกหัวแตกแน่นอนอือหือต่อไปก็ส่วนขามันโอ้ยมาโอ้โหอุกกาบาตมาเป็นลูกหลายสีหลากหลายสีสันนี่โอ้โหตัวโยกเนี่ยผมปั๊บปั๊บปั๊บตัวบวมตัวพองกันไปสิปิ้วปิ้วปิ้วแม่อย่างมันนะผมว้าวดูสิโอ้โห ว้าวคราวนี้ก็อืมปืนเลเซอร์ดูสิจีดโอ้โห ปืนเลเซอร์ละลายผิวหนังโอ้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 ยดูตัวโยกเฮ้ยเออแม่อยากจะแบบว่าเอาอาวุธนี้ไปใช้กับอืมเจ้าตัวแรกเหลือเกินกลับมาเจอเจ้าเออฮักกี้เขียวแล้วกันนะปิดท้ายด้วยปืน shotgun ทะลวงไส้โป๊ะโป๊ะโอ้ยหน้ามันโคตรเครียดอืมหุ้ยแม่เห็นแบบว่าแกนกลางด้านในกันเลยต่อไปก็ส่วนแขนนะผมอืมเราจะเด็ดแขนมันออก ดูสิเพื่อนแม่แล้วก็เอาหัวมันออกนิดหนึ่งเอื้อ หน้าฉีกตายซะเถอะเพื่อนปุ้ง เอื้อ โอ้ยไม่บักโอเคนะครับผมก็อืมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานจริงๆเลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นพวก monster ตัวอื่นๆหรือว่าอาวุธอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันใน part หน้าให้ได้ดูกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ